นี่แน่ ทุกคนที่ใช้สุภาษิตก็จะใช้สุภาษิตต่อไปนี้แก่เจ้าคือแม่เป็นอย่างไรลูกสาวก็เป็นอย่างนั้นพี่น้องครับเอเสเคียลเปรียบอิสราเอลว่าเป็นลูกของคนอโมไรต์และฮิตไทต์ ทำไมเขาจึงพูดอย่างนั้นครับเหตุผลก็คือคนอิสราเอลเลียนแบบการนมัสการรูปเคารพจากคนอโมไรต์และคนฮิตไทต์เหมือนกับที่ลูกๆมักจะเลียนแบบพฤติกรรมชีวิตของพ่อและแม่ของตน ดังนั้นการที่ลูกจะเป็นอย่างพ่อแม่ได้นั้น เกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่ลูกๆมองเห็นความประพฤติของพ่อแม่และเขาเลียนแบบความประพฤตินั้นเนื่องจากเราจะได้รับอิทธิพลชีวิต จากคนที่เรา ใกล้ชิดที่สุดและ เด็กนั้นจะเชื่อและทำตามในสิ่งที่ตามองเห็นมากกว่าในสิ่งที่หูไม่ได้ยิน เมื่อเราอยู่ใกล้ใครเราก็มีโอกาสที่จะเลียนแบบชีวิตคนเหล่านั้นเหมือนที่พระคัมภีร์ตอนหนึ่งที่บอกว่าเหล็กลับเหล็กได้ฉันใดคนหนึ่งก็ลับเพื่อนของตนเองได้ฉันนั้น ถ้าหลักการเป็นอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนควรจะทำยังไงดีครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนควรจะ พาลูกหลานของเรามานมัสการกับเราทุกครั้งที่โบสถ์วันอาทิตย์เพื่อให้ลูกของเราได้ไปเข้ากลุ่มกับเพื่อนๆในคริสตจักรเด็กเพื่อนๆที่รู้จักกับพระเจ้าเพื่อนๆที่รักพระเจ้าเพื่อเขาจะได้เติบโตนะครับเข้าใจแนวความคิดและการดำเนินชีวิตแบบคริสเตียน และตัวของพ่อแม่เองนะครับก็จะต้องเป็นแบบอย่างในเรื่องต่างๆแก่ลูกเมื่อเราอยากจะให้ลูกเลียนแบบเราในเรื่องใดเราก็จะต้องเป็นแบบอย่างใน เรื่องนั้นพี่น้องครับถ้าลูกๆของเราทุกคนถูกล้อมรอบด้วยพ่อแม่ที่รักพระเจ้าเดินกับพระเจ้าและเพื่อนๆในคริสตจักรเด็กของเขาที่รักพระเจ้าลูกก็มีโอกาสมากที่จะเดินกับพระเจ้าและรักพระเจ้าก็มีการทำ วิจัยเมื่อไม่นานมานี้เองที่บอกว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้พาเด็กๆนะครับมาที่โบสถ์สม่ำเสมอโอกาสที่เด็กคนนั้นจะเข้มแข็งกับพระเจ้าจะมีถึง 70% แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่นอกจากจะพามาที่โบสถ์แล้วที่บ้านยังเป็นตัวอย่างให้กับลูกๆในการประพฤติในคำพูดในสิ่งต่างๆโอกาสที่ลูกจะเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งมีถึง 90% นี่ก็เป็นผลของการวิจัยที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นลูกๆของเรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตฝ่ายวิญญาณหรือมีโอกาสที่จะล้มเหลวในชีวิตฝ่ายวิญญาณขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับคุณพ่อและคุณแม่พี่น้องครับผมขอพูดกับคุณพ่อคุณแม่อย่ายึดติดกับความสะดวกสบายของตนเองจนทำให้ไม่ได้ฝึกลูกให้เดินในทางของพระเจ้าบางครั้งพ่อแม่อาจจะเหนื่อยจากการทำงานในวันเสาร์นะครับเพราะว่าที่จังหวัดของเรานี้วันเสาร์ก็อาจจะไม่ได้หยุดงานหยุดงานวันอาทิตย์วันเดียวแล้วก็มีโบสถ์วันอาทิตย์วันเสาร์พ่อแม่ก็เหนื่อยแล้วเมื่อพ่อแม่เหนื่อยแล้ววันอาทิตย์พ่อแม่ก็อยากจะนอนตื่นสายก็ไม่อยากจะมาโบสถ์ก็พ่อแม่ก็เลยไม่ได้มาโบสถ์และเมื่อพ่อแม่ไม่ได้มาโบสถ์ลูกของพ่อแม่ก็ไม่ได้มาโบสถ์ด้วย ตัวพ่อแม่การไม่ได้มาโบสถ์เพียงบางครั้งก็คงไม่ทำให้พ่อแม่หลงหายหรอกครับเพราะว่าพ่อแม่รู้จักกับพระเจ้ามานานแล้วแต่ลูกๆที่เห็นพ่อแม่ไม่ได้มาโบสถ์สิครับความรู้สึกหนึ่งจะตกลงไปในใจของลูกก็คือการมาโบสถ์ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด การมาโบสถ์ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดของพ่อแม่การมาโบสถ์ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดของครอบครัว ดังนั้นสิ่งนี้ก็จะตกลงไปในใจของเด็กในอนาคตเมื่อเขาเติบโตขึ้นเมื่อมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาต้องแลกระหว่างการได้มา สิ่งนั้นและการ ที่จะ ไม่ได้เดินกับพระเจ้าไม่ได้เข้มแข็งกับพระเจ้าไม่ได้มานมัสการพระเจ้าลูกก็มีโอกาสจะเลือกเอาสิ่งนั้นพี่น้องครับดังพ่อแม่เห็นความสำคัญของเรื่องนี้วางแบบอย่างดีๆให้กับลูกพาลูกมาโบสถ์ตั้งแต่ลูกยังเป็นเด็กนะครับจนกระทั่งลูกก็เป็นวัยรุ่นนะช่วงที่เขาเป็นเด็กนั้นเขาอาจจะนะครับยังไม่เปิดใจแต่ว่าพ่อแม่ก็สามารถจะหนุนใจนั้นให้ลูกๆนั้นมาคริสตจักรเด็กได้ไม่ว่าเขาจะอยากมาหรือไม่อยากมาก็ตามแต่พ่อแม่ต้องวางระบบให้ลูกของเรามีระเบียบมีวินัยเขายังเป็นเด็กอยู่เรายังสามารถวางระบบระเบียบเขาได้สำนวนไทยบอกว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากถ้าเขาอายุยังน้อยอยู่มีโอกาสที่พ่อแม่จะวางระบบระเบียบวินัยฝ่ายวิญญาณให้กับเขาแต่ถ้าพ่อแม่ไม่ได้วางให้กับเขาตั้งแต่เด็กเมื่อเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่พ่อแม่จะไปจัดการชีวิตของเขาไม่ได้แล้วครับเพราะเขาจะไม่ยอมให้จัดการชีวิตพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าแม่เป็นอย่างไรลูกสาวก็เป็นอย่างนั้นก็กำลังจะบอกว่าลูกๆนั้นจะเลียนแบบชีวิตของคุณพ่อและคุณแม่ ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเป็นอย่างไรลูกเดินตามแบบอย่างเสมออันนี้เป็นเรื่องที่โดยปกติเช่นเดียวกันครับพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณก็คือผู้นำคริสตจักรท้องถิ่นทุกหนทุกแห่งถ้าเราอยากจะให้ลูกของเราเดินกับพระเจ้า ตัวเราต้องเป็นไงครับเดินกับพระเจ้าก่อนเปาโลจึงพูดอย่างชัดเจนกับพี่น้องที่เมืองโครินธ์ใน1โครินธ์บทที่11ข้อที่1ว่าท่านทั้งหลายจงตามแบบข้าพเจ้าเหมือนที่ข้าพเจ้าตามแบบพระคริสต์เลียนแบบข้าพเจ้าเหมือนที่ข้าพเจ้าเลียนแบบพระคริสต์อยากจะให้ลูกของเราว่าจะเป็นลูกจริงๆหรือลูกแกะของเราเป็นอย่างไรพ่อแม่หรือผู้นำในคริสตจักรก็จะต้องเป็นแบบนั้นอยากให้สมาชิกถวายพ่อ แม่ในคริสตจักรหรือผู้นำในคริสตจักรก็ต้องถวายอยากให้ชีวิตทำงานหนักผู้นำในคริสตจักรก็ต้องทำงานหนักอยากให้ชีวิตเสียสละเพื่อพระเจ้าผู้นำก็ต้องเสียสละเพื่อพระเจ้าอยากให้ชีวิตมีชีวิตอธิษฐานผู้นำก็ต้องมีชีวิตอธิษฐานอยากให้ชีวิตสมาชิกเป็นอย่างไร เริ่มต้นจากผู้นำพระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกว่าแม่เป็นอย่างไรลูกก็เป็นอย่างนั้นพ่อแม่เป็นแบบไหนลูกก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนที่สำนวนไทยบอกว่าต้นไม้หล่นไม่ไกลต้นมันจะหล่นมาที่โคนต้นเท่านั้นโดยปกติแล้วจะเป็นอย่างนั้นจะไม่ค่อยมีการพาเหล่าพากอนะครับฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นแต่จะเป็นไปตามที่คุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายวิญญาณเป็นเราจึงเห็นครอบครัวคริสเตียนที่มีหลายรุ่นหลาย generation ตั้งแต่ 6-7 generation มาแล้ว ลูกหลานเหลนหลวนหลาวยังรักพระเจ้ายังเดินกับพระเจ้าอยู่เพราะว่าเขาเห็นแบบอย่างที่ดีของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขาในอดีตที่เดินกับพระเจ้ามาดังนั้นพี่น้องครับตัวของเราเองครับคุณพ่อคุณแม่จะเป็นตัวกำหนด ความสำเร็จหรือความล้มเหลวของลูกของเราในอนาคตอย่าเห็นแก่ได้อย่าเห็นแก่ความสะดวกสบายของตนเองอย่าเห็นแก่เงินอย่าเห็นแก่งานพิเศษมากเกินไปจนกระทั่งไม่สนใจว่าลูกเราจะมีชีวิตฝ่ายวิญญาณหรือไม่อย่างไรการพาลูกมาในคริสตจักรเด็กการเรียนจากครูละวีที่สอนเรื่องราวของพระเจ้านั้นมีคุณค่ามากกว่าเงินไม่กี่พันบาทไม่กี่ร้อยบาทที่เราได้จากการไปทำงานโอทีในวันอาทิตย์และขังลูกของเราหรือฝากลูกของเราไว้กับครอบครัวข้างๆบ้านเพื่อเราจะมีรายได้เพิ่มจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเรามีเงินทองมากมายส่งลูกเราเรียนโรงเรียนดีๆได้แต่ จิตวิญญาณของลูกของเราต้องอ่อนกำลังหรือหลงหายไปในอนาคตพระเจ้าบอกว่าต่อให้ได้สิ่งของหมดทั้งโลกแต่ต้องสูญเสียชีวิตฝ่ายวิญญาณจะเอาอะไรไปแลกคืนมาได้อยากจะหนุนใจคุณพ่อคุณแม่นะครับท่านเป็นคนกำหนดความสำเร็จหรือความล้มเหลวของลูกของท่านและการกำหนดนั้นขึ้นอยู่กับว่าท่านพาลูกของท่านเดินกับพระเจ้าโดยเป็นแบบอย่างอย่าลืมนะครับเด็กเขาจะทำตามสิ่งที่เขาได้เห็นมากกว่าสิ่งที่เขาได้ยินหมายความว่าต่อให้คุณพ่อคุณแม่พูด ว่ารักพระเจ้าอย่างไรพูดว่าพระเจ้าดีอย่างไร แต่ว่าถ้าชีวิตของพ่อแม่ไม่ได้ทำให้ลูกมองเห็นว่าพ่อแม่รักพระเจ้าไม่ได้ทำให้ลูกมองเห็นว่าพ่อแม่เห็นพระเจ้าสำคัญลูกจะไม่เชื่อละครับเขาจะได้ยินแต่เขาจะไม่เชื่อดังนั้น พ่อแม่ครับขอให้ท่านได้เดินกับพระเจ้าไม่ว่าจะแลกมาด้วยความยากลำบากแลกมาด้วยการเสียสละอย่างไรก็ตามแต่ว่าสิ่งที่ท่านได้มานั้นจะคุ้มค่ามากคือลูกของท่านได้ติดตามพระเจ้าได้เดินเข้มแข็งกับพระเจ้าเหมือนลูกในคริสตจักรเด็กของเราหลายคนที่เข้มแข็งที่เดินกับพระเจ้าเพราะคุณพ่อคุณแม่พามาโบสถ์ตั้งแต่เด็กยังอายุน้อยๆให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่าพ่อแม่ทุกคนนั้นมีอิทธิพลที่จะส่งต่อให้กับลูกของเขา ขอพระเจ้าให้คนของเราทุกคนนั้นส่งมรดกที่ดี ฝ่ายวิญญาณไปยังลูกของเขาทุกคนในการเป็นแบบอย่างในการเดินกับพระเจ้า อย่าให้พ่อแม่บางคนเห็นแก่ความสะดวกสบายเห็นแก่การเงินเห็นแก่หน้าที่การงาน และทำให้เขาแลกมากับจิตวิญญาณของลูกของเขา และเขาไม่คิดจะพาลูกเดินติดตามพระองค์ ขอพระเจ้าเปิดตาใจให้พ่อแม่รู้ว่าเรื่องฝ่ายวิญญาณนั้นสำคัญมากกว่าเรื่องทางฝ่ายกายภาพลูกเราต้องเข้มแข็งกับพระเจ้าก่อน ไม่ใช่ลูกเราต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนก่อน อย่าให้เราได้ไปผิดทิศผิดทางขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอาเมน เราจะมีโอกาสได้ถามเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยพระคัมภีร์ลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีแห่งสิทธิอำนาจฤทธิเดชและความเชื่อถ้าท่านเชื่อจริงๆในสิ่งที่ท่านจะพูดต่อไปนี้ท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาเมนไหมครับ พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราและร่างกายของพี่น้องคนอื่นๆที่กำลังฟังรายการมานาจานใหญ่อยู่ในขณะนี้เราขอสั่งในนามพระเยซูให้โรคภัยไข้เจ็บให้ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราและของพี่น้องของเราทุกคนจงหายเป็นปกติ ความผิดปกติจงออกไปในนามพระเยซูอาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างก ทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามัวเศร้าตรมอย่ามัวชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข